สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ปัญญาก็มีงานไต้หวันมาแนะนำนะครับ เป็นงานก่อสร้างรับเฉพาะเพศชายนะครับ อายุระหว่าง 20-55 ปีนะครับ ต้องไม่มีประวัติอาชญากรรม เป็นงานด่วนนะครับกำหนดเดินทางคือเดือนกรกฎาคมนะครับ ช่วงกลางเดือน อีกเวลาแค่เดือนเดียวก็ได้เดินทางนะครับ สถานที่ทำงานนะครับ ประเทศไต้หวันอยู่ภาคกลางนะครับ นั่นคือเขตไทจงนะครับ ตำแหน่งที่ต้องการรับสมัครมีดังนี้ 1. ตำแหน่งกรรมกร 100 คน 2. ตำแหน่งช่างเหล็ก 50 คน และ 3. ตำแหน่งช่างไม้ 50 คนนะครับ หากใครพร้อมเดินทางก็สามารถติดต่อมาที่ Facebook ปัญญาทานใสนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับ บอกว่าพร้อมบินนะครับ เดี๋ยวปัญญาจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็หากใคร พร้อมเดินทางจริงๆนะครับ มีเงินทุนน้อย มีเงินเพียงแค่ 5,000 คุณก็สามารถเดินทางได้นะครับ ส่วนที่เหลือเราก็มาจ่ายต่อที่ไต้หวันครับ จ่ายเป็นรายเดือนนะครับ งานเดินทางถูกต้องตามกฎหมายผ่านกรมแรงงานนะครับ จัดส่งโดยบริษัทจัดหางานเดียวกับที่ปัญญาเดินทางมานะครับ ถูกต้องตามกฎหมาย 100%ไม่ต้องห่วงนะครับ งานไต้หวันเนี่ยเดินทางง่ายนะครับ แล้วก็ใช้ทุนไม่เยอะนะครับสำหรับคนที่มีเงินทุนน้อยจริงๆนะครับ หากเราอยากจะไปประเทศอื่นเนี่ยแล้วเราไม่มีเงินทุนนะแนะนำนะครับ ให้มาเก็บทุนที่ประเทศไต้หวันก่อนนะครับ เงินเดือนดีนะครับ 26,400 ดอลลาร์ไต้หวันยังไม่รวม OT นะครับ สำหรับคลิปนี้ปัญญาก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ YouTube ปัญญาทานใสด้วยนะครับ บ๊ายบาย